ห้าโรคแทรกซ้อน ของผู้ที่อยู่กับเชื้อไวรัส HIV ทั้งๆที่ทานยาต้านไวรัสอยู่ ฟังโปรบีเลยค่ะ โรคแรกเลยนะคะ ก็คือโรคเกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือด ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาบอกว่ายาที่เป็นยาต้านไวรัสเนี่ยบางอย่างมันมีผล แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือตัวไวรัส HIV เองก็ทำให้เกิดการก่อตัวของก้อนไขมันในร่างกายนะในหลอดเลือดเนี่ยในผู้ป่วย HIV เนี่ยมากกว่าคนที่เป็นเลือดลบเนี่ยนะคะแล้วก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจเนี่ยมากกว่าคนที่เป็นเลือดลบเนี่ยถึงสองเท่าเกี่ยวกับโรคหัวใจและหลอดเลือดนะโรคที่สองเนี่ยก็คือเกี่ยวกับโรคสมองแล้วก็ภาวะซึมเศร้า การที่รับเชื้อ HIV มาเนี่ยมันจะมีผลเกี่ยวกับเรื่องสมองแล้วก็ภาวะจิตใจเนี่ยนะคะอยู่สามส่วนนะอย่างแรกก็คือยาต้านบางตัวนะอย่างเช่น อาร์ พี วี มีผลข้างเคียงคือเป็นภาวะซึมเศร้าส่วนที่สองก็คือผู้ที่รับเชื้อเองเนี่ยเขาก็จะมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพตัวเองก็เลยจะมีปัญหาเกี่ยวกับภาวะซึมเศร้าและก็ส่วนที่สามก็คือว่า HIV เองเนี่ยทำให้สมองเสื่อม HIV มีผลทำให้หลอดเลือดอักเสบแล้วก็มีผลเกี่ยวกับเรื่องระบบประสาทต่างๆทำให้อาจจะมีการสูญเสียความทรงจำนะคะโรคที่สามค่ะก็คือเกี่ยวกับเรื่องมะเร็ง เรื่องมะเร็งเนี่ยนะคะเวลาที่เชื้อไวรัสเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะทำลายเรื่องภูมิคุ้มกันของเรานะภูมิของเราก็ตกแล้วก็จะเสี่ยงกับมะเร็งได้นะไม่ว่าจะเป็นมะเร็งปากมดลูกแล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องระบบทางเดินอาหารเรื่องผิวหนังนี่ก็ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือเวลาที่เราใช้ชีวิตปกติบางทีเราก็อาจจะไม่ได้หลีกเลี่ยงเรื่องบุหรี่หรือเรื่องแอลกอฮอล์นะหรือการสังสรรค์หรือบางทีเราก็ลืมที่จะไปออกกำลังกายแล้วก็อายุที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเซลล์ต่างๆมันก็เสื่อมเพราะนั้นก็จะมีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งได้แน่นอนโรคปอด ปอดเนี่ยนะคะก็เป็นอวัยวะที่เราหายใจเข้าไปนะแล้วก็เชื้อโรคในอากาศทั่วไปเนี่ยก็จะเข้าไปในร่างกายเราเนี่ยก็ค่อนข้างง่ายคราวนี้พอมีเชื้อไวรัส HIV อยู่ในตัวเนี่ยมันก็จะเป็นอาการที่ภูมิคุ้มกันในปอดของเราเนี่ยก็คือตกเซลล์เนี่ยก็จะถูกทำลายอยู่เรื่อยเขาก็เลยบอกว่าคนที่มีเชื้อไวรัส HIV เนี่ยก็คือจะมีความเสี่ยงสูงกว่าคนปกติโรคที่ห้าก็คือโรคเบาหวาน โรคเบาหวานเนี่ยบอกเลยว่ามันค่อนข้างหลีกเลี่ยงยากเราต้องคุมอาหารดีๆมากๆเลยเขาบอกว่าคนที่ไม่ได้อยู่กับ HIV เขาก็มีโรคแบบนี้กันอยู่แล้วเป็นกรรมพันธุ์บ้างนะคะเกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมการทานอาหารการไม่ออกกำลังกายอะไรบ้างเนี่ยเขาก็จะมีความเสี่ยงแต่พอมีเชื้อไวรัส HIV เนี่ยเขาบอกว่ามีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นอีก สี่ เปอร์เซ็นต์ แล้วก็กระทรวงสาธารณสุขเขาบอกเลยว่าการที่เรารับยาต้านเป็นเวลานานเนี่ยนะก็จะทำให้เกิดภาวะดื้ออินซูลินแล้วก็เป็นเบาหวานได้ โชคดีมากเลยนะคะที่ทางบ้านเราเนี่ยก็ได้รู้จักตัวนี้นะคะ ตัวสีเหลืองเนี่ยนะคะ เอช อาร์ ที เนี่ยเขาก็จะช่วยดูแลระบบหลอดเลือดหัวใจ ทานแค่หนึ่งซองเนี่ยก็จะมีสารอาหารที่สำคัญที่จะดูแลหัวใจและหลอดเลือด ป้องกันโรคหัวใจแล้วก็โรค stroke อะไรต่างๆนั้นได้ ส่วน umi เนี่ยนะคะก็จะเป็นสารอาหารที่มีฟูคอยแดนอยู่ในนี้ช่วยฟื้นฟูเซลล์เสื่อมต่างๆ เพิ่มภูมิคุ้มกันนะ บำรุงตับไต แล้วก็เพิ่ม cd4 ให้ดูแลเรื่องเบาหวานน้ำตาลสูงเลือดข้น ก็ถือว่าสองตัวนี้เนี่ยเป็นสองตัวที่ช่วยดูแลผู้ที่อยู่กับ HIV ได้ครบถ้วนดีจริงๆเลยนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe บีนะคะ แล้วก็แอดไลน์มาคุยกันค่ะว่าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง HIV หรือว่าโรคอะไรต่างๆ บียินดีให้คำแนะนำนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
You know who made it.